มามามาด่วนด่วนด่วน เฮ้ยลืม
ไปไปวิ่งเลยพี่
พี่ไข่เลย วิ่งเข้าไปเลยพี่วิ่งตามไป อ่ะพี่โอดูไลฟ์สดผมรอก็ได้พี่
โอเค
ไม่มีครีมครับพี่ผมอะลืมเอามา
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ตัดให้
ช่วยมาคุมพฤติกรรมสันดานนี่หน่อยได้ปะ
อุ้ย แม่งไม่โหลดแล้วผียังเต็มเลย วิ่งไปเลยพี่พี่เปิดประตูให้ผมด้วยนะ
ต้องเปิด เอ ดี ก่อนนะ
ผมแม่งไม่โหลดอ่ะ ไปทางไหนต่อพี่ขวาใช่ไหม
เอ ดี เอ ดี ครับ เอ ดี เออ
อื้อฮือ
ไปรอเลย
ไวแท้
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะนี่ก็ลำบากครับว้าวุ่นเลย
ต้องมาบ่อยแค่ไหนถึงจะไวขนาดนี้ได้
พี่ เออพี่พี่พี่
มากกว่าร้อยแล้วพี่ โดนเหรอ
อืมใช่ใช่ใช่
เอ้าสองตัว
แม่งไม่โหลด
เองก็พาพี่แหลกไปด้วยเลยเนี่ย
ไปพี่ไปช่างมันช่างมันปล่อย
วิ่งไปดิ
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
อ๋อมันบั๊กละ
ไปเลยพี่ ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
เออ ตัวนี้มาชาร์จ โอ้สามตัวมึงจะบ้าหรือเปล่า มึงต้องไปฉีดข้างในกันเนี่ย
อ้าว
โอ้
ไปพี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเข้าไปเลยพี่
โดน เปิดแล้ว โอ้รถแท้
เข้าไปยัง
โอ้โห
Hello, dear contestants, and welcome to the
กูจะตาย
เข้าไปเลยพี่เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
Kill Box.
เอารถแทงกัน มันจะกระโดดพี่
เอ็งมีฟินิกซ์ไหมเนี่ ย
If you're wondering why that's the name of the show,
มีมี มีครับ มีมี
well,
ไม่สัตว์โดน
มีละตัวพี่
I'm sure you'll find out.
เลยอะเต็มๆอะ
เก๋เก๋แป๊บนึง
Rules are simple. You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can.
จะตายพวกมึงเนี่ย ชิบหายเล็ก
One wrong step, though, and you better start running.
พากูเล่นอะไรวะเนี่ย
It's a kill box, not a gift box.
มีระเบิดไหมเนี่ยปาล์มเนี่ย
เออ
โหสี่สี่ไปพี่ตัดให้มีไข่นะ
สวย แรงก่อน
ถุงมือมีไหม
ได้ได้
มึงดู มึงดูสภาพ
มีอันเดียว
เดี๋ยวพี่มีพี่มีพี่มีสองอัน
พี่มีฟินิกซ์ไหมเอาป่ะ
ฉีดแล้วฉีดแล้ว เจอท้องแล้วเหรอ
ยังเลย
โอ้อยู่ไหนมัน
อืม
อ่ะพี่เจอทองแล้ว ใส่ถุงมือ
อืมไม่ออกได้ไงเนี่ย
โอ้โหได้ชิ้นส่วน ออกแล้วนะทองอ่ะ เฮ้ยเซิร์ฟรีมันต้องหาของข้างหน้าเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
พี่โอถ้าหน้าห้องได้ยินเสียงผู้หญิงพูดพี่บอกผมด้วยนะ
ฮะ
เสียงผู้หญิงพูดอ่ะเหมือนเสียงประกาศคอไอ้ call center อะไรทักอย่างออเปอเรเตอร์ถ้าได้ยินนะพี่
อ๋อ ได้
เตรียมบอก
ที่ห้องอะไรเนี่ย
หมดแล้วมั้ง
I want to inform everyone that we are upgrading
ล็อกเดียวก็ออกแล้ว
อืม
killbot systems with improved acoustics and
เอาเรื่องจริง
ขายได้สองล็อกเนี่ย
blood draining. They say the more the
หมดแล้วเหรอ
<laughs> แล้วเหลือเขาอัน
merrier.
เอ้ย
เดียวเนี่ย
ขอขอ ขอขอ
So let's make it a party.
พี่
อ่า
หลุดแล้วพี่ล็อกเดียวพอล็อกเดียวพอ
เนี่ย เนี่ยมันซอมบี้มันจะลงเรื่อยๆพี่พี่โอ
อืม
ลงทุกๆนาทีมั้ง
โอ้โฮ โหด
ถ้าไม่มีชุดกันซอมบี้มันก็จะน่าจะทุกสองนาทีแหละลงทีละห้าตัวสามสามถึงห้าตัวไปออกเลยนะยาวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนะ
thirty seconds left.
กดแล้วพี่กดแล้ว
ไปวิ่งเลยพี่ปล่อยมัน
โอ้
And
ไม่มีชุดกันซอมบี้นี้
decided to get out or become part of the
ตาย
Facilities under lockdown in one
อ่านี่ ไง
อาประกาศแล้ว
minute.
นี่ one minute one minute
ประกาศแล้ว
อีกหนึ่งนาทีอ่ะ
นี่แหละ ใช่ลองฟังดูก่อนก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวผมเอาของไปไว้ในรถแล้วผมก็
เออเออเออว่ะพี่อยากทำกัน
เข้ามา เฮ้ยแต่
เองยังไม่เคยใช่ไหม
เอ้ยใช่ผมยังไม่เคยพี่
เดี๋ยวพี่ถอดทุกอย่างของคุณว่าหมดเซ็นเซอร์พอดีเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้ไม่เซ็นเซอร์เฮ้ยซอมบี้นี่ว่ะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เข้าแค่หน้าประตูผมเข้าไปข้างในแล้วนะพี่
โอเคพี่โอผมขอขอคาตานะเล่มหนึ่งครับพี่ผมไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัว
เดี๋ยว ๆ ๆ อะ แป๊บ ๆๆๆ อะ นี่ครับ โยนแล้ว โยนแล้ว
พี่เห็นประกาศ
อันนี้เสียทิ้งนะเหลือกี่นาที
เออเนี่ยมันประกาศอีกแล้วพี่มันใกล้ละใกล้ละ
เอ็งอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวข้างในนะพี่อ๋อมันปิดเองเหรอ
อันนี้เช้าอันนี้เช้า
four three two one อ๋อมันแค่ปิดเฉยๆพี่
เด้งรอดูก่อนนี่ไงสลบยัง
สลบแล้วสลบแล้ว
เออนี่แหละ fame point ลดหรือเปล่าที่ไม่แน่ใจ อุ้ยกูจะลงคลิปได้ไหมเนี่ยเห็นด่าด้วย
อืม เดี๋ยวไป เฮ้ยมันมาเกิดข้างตรงนี้ตรงนี้อ๋อ
เออเห็นไหมของทุกอย่างหายหมดคาตรงคานะลงไปไม่เจอนั่น
ลงไปไม่เจอเหรอพี่
ไม่เจอ
อ๋อแล้วก็ติด attribute
เห็นไหมไม่ชุดส้มให้เราด้วย
อ๋อ
เออพอดีเลยได้คอนเทนต์เลยทีนี้
สวัสดีครับ คุณดูที่รัก กดติดตามหน่อยครับขอจากใจ จะทำแต่คลิปดีๆสุขหัวใจฝากช่องใหม่ใช้เธอมาฟู